อ่ะ เจอห้องไปเป็นที่เรียบร้อยละ แบนด่านไหนดี ขอเวสเลกก็เฮียละ ไม่เอาเวสเลก ขอด่านรถไฟได้บอนี่ตรงนั้น กูเชื่อว่าด่านนี้เนี่ย กูซ้อมมาค่อนข้างเยอะ กูไม่พลาดหรอก แล้วด่านมันเก่า แถมเจอไม่บ่อย คนอื่นเขาไม่ซ้อมแน่นอน ฮะ เสร็จกู โอ้ มี Stargazer 2 คัน แล้วก็มีเสือไฟ1 S Light 2 ผมเป็น S ISO คันเดียว โอ้ มอส 112 เองอะตัวละครผู้หญิง แต่งไม่ครบด้วยนะ อันดับ1 139 เย็ดเค ไอพวกเทปโททั้งหลาย เดี๋ยวมึงเจอตู ปั๊บ สแนปเก็บนิดนึง อุ๊ย ชน นี่แหละความโกง อย่าบัง อุ้ย เป็นแทงไม่เต็มด้วย โอ้ย ชน กะผิดไปนิดนึง เวละ นี่จริงๆด้วย คือตอนที่ผมซ้อมเนี่ย ผมใช้เป็นColorful Stallion ความเร็วมันก็เลยแบบไม่ได้สูงเวอร์ขนาดนี้ เมื่อกี้นี่เกือบสูงแบบทะลุไปเลยเนี่ย ปกติตรงเมื่อกี้ต้องเล็ง boost มันจะเล็ง boost ได้ รถไฟก็ snap เก็บไป เก็บไป โอ้ ใช้ในตัวก่อน เพิ่มความเร็ว เผื่อใครไม่รู้รางรถไฟเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วได้ในด่านนี้ ลองไปซ้อมกันดู โอเค เก็บนิดนึง ปิ้ว สู่ความเวิ้งว้างกันไกลโพ้น ชนนิดนึง ไม่รู้ว่าเป็นไร ไม่รู้ใครเป็นไหม คือช่วงนี้มันกด quick turn ไม่ติด แปลกมากเลย ทำไมกดไม่ติด ตอนนี้นี่คือน้ำค่อนข้างจะโด่งแล้ว จริงๆตรงนี้ก็ จริงๆตรงเมื่อกี้ก็ควรจะเล็ง boost ให้ติดนะ แต่ พลาดไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ซ้อมนาน ใครจะเห็นคลิปที่ผมซ้อมมันก็ไปดูได้ เคยลงช่องไว้อยู่ แต่ก็นานแล้วแหละ ก็ไม่เคยได้ซ้อมเลย เพราะมันก็ไม่ค่อยได้เจอ นี่ record ด้วย 1.27.29 ได้อยู่ ทำลายไป1วิ เกือบจะวิ นี่ ที่หนึ่งสวยๆไปจ้ะ เขาได้ชุดกันแล้วเปิดไม่ได้อะไรเลย นี่ เย็ดเค 3 ติ๊กถูกแล้วก็ Supreme แต่ก็มีแพ้บ้างนะ คือบอกเลยว่าถ้าผมไม่มี SISO เนี่ย ผมไม่สามารถขึ้น Supreme ได้ แม่งนรกบนดินนี่เอง ส่วน Legend ก็ปล่อยๆไป ไม่น่าได้ขึ้นแล้วแหละ อ้าว ค้าง อ้าว นี่ โหดเกินจนเกมหลุดอ่ะเหลือจะเชื่อ อ่ะ กลับมาในเกมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากหลุดไปเมื่อตะกี้ นี่ก็ Supreme แล้วนะ ส่วนจะไปต่อไหมนี่ก็ น่าจะอีกเรื่องหนึ่ง เพราะตอนนี้ก็เริ่มอิ่มตัวเกมแล้วแหละ ใกล้จะปิดแล้วเกมมันน่าจะใกล้ปิดแล้วแหละ อ่ะ ไปใส่ของใส่ใหม่ก่อน โคตรเท่อะบอกเลย ไหนจ้า นี่ ซีซั่น26แต่ตรา Supreme มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต่างจากซีซั่นอื่นๆที่แบบมันจะสวยกว่านี้ อ่ะ ตอนนี้ก็ Supreme แล้วทำได้ตามที่พูดแล้ว มี 14 แต้ม อันดับก็ 6,223 ของเอเชีย น่าจะเอเชียแหละ เพราะเขาก็รวมเซิร์ฟแล้วใช่ไหมล่ะ แต่กูงงมากเลยเอเชียแต่ทำไมชื่อจีนเต็มเลยไปลองดูอะ ในพวกรับเซิร์ฟต่างๆ ชื่อเอเชีย ชื่อแบบเวียดนามเต็ม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็มาทำให้ดูเลยนะ legend ไม่ต้องคอมเมนต์นะไอ้สัตว์ไม่มีปัญญา บอกกับ SSO ก็ไม่ได้ถาวรใกล้จะหมดละ ดีมากเลย SSO อ่ะ เป็นความคิดที่ถูกมากที่กูเลือกสุ่มมันมาในตอนนั้น